สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร เป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงในส่วนภูมิภาค สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี ก่อตั้งขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลที่มองเห็นว่า จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดน ดังนั้น สถานีวิทยุจึงมีความจำเป็นมากในการประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐและหน่วยงานอื่นเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจ และให้ความร่วมมือ สนับสนุนโครงการต่างๆ และยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศอีกด้วย สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ระบบ เอ เอ็ม เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ส่งกระจายเสียงออกอากาศด้วยความถี่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ กำลังส่ง สิบ กิโลวัตต์พื้นที่บริการรับฟังได้ในรัศมี หกสิบ กิโลเมตร เนื้อที่ หกพันหกร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร สามารถฟังได้ชัดเจนครอบคลุมพื้นที่ทั้ง เจ็ด อำเภอของจังหวัดมุกดาหาร สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ระบบ เอฟ เอ็ม เริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ส่งกระจายเสียงออกอากาศด้วยความถี่ เก้าสิบเก้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง หนึ่ง กิโลวัตต์ พื้นที่บริการรับฟังได้ในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร เนื้อที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตารางกิโลเมตร สามารถรับฟังได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง เจ็ด อำเภอของจังหวัดมุกดาหาร และมีบางส่วนของพื้นที่อำเภอดอนตาล และหนองสูงที่รับฟังได้ไม่ชัดเจน แต่พอรับฟังได้เนื่องจากมีคลื่นวิทยุชุมชนรบกวน ในการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารได้บริหารภายใต้คณะกรรมการบริหารสถานี เพื่อควบคุม กำกับดูแลการดำเนินงาน ให้เป็นไปตามกฎระเบียบ นโยบายรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ และกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อผลิตสื่อวิทยุกระจายเสียง ประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจ ในยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายรัฐบาล เผยแพร่ข่าวสารนโยบายของรัฐ และการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐตลอดจนส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชน นอกจากนั้นยังใช้สื่อเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ได้กำหนดกิจกรรมการดำเนินงานเพื่อมุ่งเน้นคุณภาพในการให้เพื่อมุ่งเน้นคุณภาพในการให้บริการ และตอบสนองนโยบายของกรมประชาสัมพันธ์ ทั้งการผลิตข่าวตามประเด็นยุทธศาสตร์ การรายงานความเคลื่อนไหวในพื้นที่ การผลิตรายการในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ทั้งรายการข่าว สารคดี และรายการสดทั้งในและนอกสถานที่ การถ่ายทอดเสียงตามภารกิจและกิจกรรมสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันเด็ก วันเยาวชน และงานสำคัญในพื้นที่ และยังจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคี และขวัญกำลังใจแก่บุคลากร เช่น Big Cleaning Day การทำบุญประจำปี การจัดงานวันปีใหม่ วันสงกรานต์ เป็นต้น นอกจากนั้น สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ยังได้สร้างเครือข่ายและบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น ทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาดูงาน การฝึกงานของนิสิตนักศึกษา และยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมภาคประชาชน โดยมีเครือข่ายภาคประชาชนร่วมผลิตรายการ เวทีชุมชนคนมุกดาหาร เพื่อเป็นเวทีของคนในท้องถิ่น ในการบอกเล่าถ่ายทอดเรื่องราวจากผู้คนในพื้นที่ เพื่อร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นในด้านต่างๆ รวมทั้งส่งเสริม ศิลปะวัฒนธรรม การศึกษา การท่องเที่ยว และการกีฬา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร มีความมุ่งมั่นพัฒนา ขีดสมรรถนะขององค์กรและบุคลากร ให้มีความพร้อมรองรับต่อการเปลี่ยนแปลง โดยการส่งเสริมให้มีการศึกษาเพิ่มเติม การเพิ่มทักษะในการฝึกอบรมด้านต่างๆ รวมทั้งการเพิ่มช่องทางในการให้บริการข้อมูลข่าวสารอย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ตามบทบาทภารกิจภายใต้การบริหาร โดยยึดหลักธรรมาภิบาล การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อมุ่งสู่การเป็นหน่วยงานหลักด้านการประชาสัมพันธ์ และการผลิตสื่อวิทยุกระจายเสียง ด้วยการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ด้วยความถูกต้อง รวดเร็ว และสนองความต้องการของประชาชน และการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนอย่างยั่งยืน